ด็อกเตอร์ไมค์หมอใหม่ หมอสมองหนึ่งสิ่งที่คนอัจฉริยะทำคนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ ทุกคนครับ ความอัจฉริยะนั้นสร้างขึ้นได้กับทุกคน สมองมีการเรียนรู้ตลอดเวลา แม้กระทั่งอายุ 70-80 ก็สามารถเป็นอัจฉริยะได้ ดังนั้นการได้เรียนรู้ว่าจะทำอย่างไรนั้น ก็จะเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ รอยหยักของสมองทุกคนเนี่ยสมัยก่อนเราเคยได้ยินว่าคนฉลาดหรือคนอัจฉริยะคน genius เนี่ยจะต้องมีรอยหยักสมองเยอะกว่าคนอื่น แท้ที่จริงแล้วไม่เป็นความจริงเลยครับ หมอใหม่เนี่ยดูคนไข้ด้านสมองจนถึงวันนี้เป็น 10 ปีเนี่ยดูภาพสแกนสมองนับเป็นหมื่นๆภาพ ไม่มีใครที่มีรอยหยักมากกว่าปกติครับ มีแต่บางคนที่มีน้อยกว่าปกติด้วยซ้ำดังนั้นคำว่ารอยหยักในสมองทุกๆ คนที่เป็นคนฉลาดมากกว่าชาวบ้านเขาไม่จริงครับ นั่นก็แปลว่าการเป็นอัจฉริยะหรือความฉลาดนั้นสามารถสร้างเองได้ โดยไม่ต้องอาศัยรอยหยักในสมองที่มากกว่าปกตินะครับ มีสมองส่วนหนึ่งครับ ชื่อว่าฮิปโปแคมปัสเป็นสมองส่วนที่คนที่ genius เนี่ยมันจะใหญ่มาก และคนที่แบบอัจฉริยะเนี่ยมันจะถึงแม้อายุเยอะขนาดไหนมันก็จะไม่ฝ่อลงครับ สมองส่วนนี้เนี่ยขนาดของมันเท่ากับประมาณนิ้วโป้งของเราทั้งคู่ครับ แล้วก็อยู่ที่สองข้างของสมอง และสมองส่วนนี้เนี่ยเขาจะรับความจำรับรู้และเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้ไว และถ้าเราต้องการเป็นคนอัจฉริยะ เราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อสมอง เราคิดอะไร เราต้องทำสิ่งนั้นและทำอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเราทำอย่างสม่ำเสมอ วงจรในสมองจะเกิดวงจรอันใหม่เกิดขึ้น และไปฝังอยู่ในสมองที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัสและเราจะฉลาดขึ้น ไม่มีใครคนใดในโลกครับ ที่มีความฉลาดทุกๆอย่างเหมือนกันทั้งหมด เราอาจจะอัจฉริยะแค่บางเรื่อง บางคนอาจจะฉลาดเฉพาะเรื่องการทำให้คนอื่นมีความสุข เราอาจจะฉลาดเฉพาะเรื่องของการสอนหนังสือ เราก็ทำสิ่งนั้นทำอย่างหมกมุ่นทำอย่างมีเป้าหมาย และทำอย่างจดจ่อเพื่อทำให้สมองส่วนฮิปโปแคมปัสนั้นเจริญเติบโตและใหญ่ขึ้น และสุดท้ายแล้วคุณจะเป็นคนอัจฉริยะที่คนอื่นก็ไม่รู้ครับ โดยสรุปนะครับ ความอัจฉริยะนั้นไม่ได้มีมาตั้งแต่เกิด และไม่เกี่ยวกับรอยหยักในสมองที่มากขึ้น คนละเรื่องกันเลยครับ แต่ความอัจฉริยะนั้นสามารถสร้างได้ด้วยการทำสิ่งนั้นซ้ำๆกัน ซ้ำๆกัน อย่างใจจดใจจ่อ อย่างหมกมุ่น และก็อย่างมีเป้าหมาย ถ้าทุกคนทำแบบนี้ได้ สมองส่วนฮิปโปแคมปัสก็จะจดจำสิ่งต่างๆ และสุดท้ายแล้วเราจะ genius เราจะฉลาดและเกิดความอัจฉริยะเกิดขึ้นครับ